คือเวลาหลังครับอีก20นาทีครับตามหลังอยู่3ลูกเลยทางด้านเพชรเกษม4ครับ อย่างที่บอกครับแม่ตัวเลือกในการแก้เกมเนี่ยวันนี้แทบจะไม่มีเลยครับเจ็ดผู้เล่นเนี่ยยังไงใช้ยังไงต้องใช้ชุดเดิมครับนอกจากแท็กติกที่ต้องเปลี่ยนครับและแก้ไขกันเองครับทางด้านเพชรเกษม4โอ้โหสู้จริงๆครับตอนนี้ ปรับเปลี่ยนตอนนี้แผนนี่เห็นชัดเจนครับเอาทางด้าน X เนี่ยขึ้นมาเล่นทางด้านหน้าครับ พยายามลงมาจับคู่ทางด้านพี่พศครับ ต่างโตนเรียกพี่พศโอ้โห ลูกนี้พี่พศบอกว่ายืนห่างไหมครับ ถ้าให้เนี่ยลำบากโอ้โหแล้วหลังเนี่ย หนึ่งขยับมายืนแทนครับ โอ้โหข้างหลังไปยืนข้างหน้าเอาข้างหน้ามายืนข้างหลังครับ เอ็กดีดลูกนี้ได้ลูกทุ่มครับ โอ้โหคู่แมนยูเนี่ยสนุกครับ กันอยู่ 1-1 ครับแต่ตอนนี้แลกกันแล้วครับ แล้วแมนยูเนี่ยยังไม่ทันจบครึ่งแรกเลยครับแม่เปลี่ยนตัวแล้วครับเอาทางด้านคริสมอลลิงเนี่ยออกครับส่วนนี้รายชื่อที่ลงมาในหมายเลข38ครับไป search กันเองแล้วกันครับว่า แฟนแมนยูน่าจะรู้จักดีครับ คนที่เปลี่ยนลงมาของผู้เล่นแมนยูเนี่ยต้องบอกว่า เราไม่ทราบจริงๆครับ
ใช่ครับก็ เห็นไวๆนี่อะไรคีนๆทั้งอย่างครับผมไม่แน่ใจครับดาวรุ่งหรือเปล่าครับ
โอ้ อาจ จะเป็นลูกชายลอยคีนะครับ
โอ้โหถ้าลูกชายลอยคีนนี่ลงมาถีบแน่ครับ ไอ้ลูกชายลอยคีนก็อาจจะเป็นญาติกับล็อบบี้คีนก็ได้
จริงๆลอยคีนล็อบบี้คีนเนี่ยเป็นญาติกันเลยนะครับเป็นลูกพี่ลูกน้องครับ คนหนึ่งค้าแข้งอยู่แมนยูคนหนึ่งค้าแข้งลิเวอร์พูลแม่ เวลากินข้าวกันจะมองหน้ากันยังไงไม่รู้ครับ
คงไม่กินข้าวด้วยกันแน่ๆครับ หน่อยพลิกมาสวยแล้วโอ้โหยิงเองอ่ะลูกนี้ใกล้เคียงเหมือนกันครับ
บางทีเนี่ยคล้ายๆกันนะนักฟุตบอลเนี่ยบางทีพี่น้องแต่อยู่คนละทีมเนี่ยก็มีเยอะครับ
ใช่ครับบางที
คนละชาติยังทำมาแล้วเลยครับ
เรื่องสายเลือดกับเรื่อง
บัวเตะ
เรียกว่า ทีมสโมสรเนี่ยบางทีมันเลือกกันไม่ได้ครับ บางทีไปอยู่กันแล้วเป็นคู่ปรับกันด้วยเนี่ย
ใช่ครับ
เจอกันเองเนี่ยโอ้โหสนุกเลยครับ
บางทีนี่เลือกสัญชาติคนพี่เลือกเยอรมันคนน้องเลือกกาหน้ายังมีครับ
ก็มาดูกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับบางลำเจียกกับทางด้านเพชรเกษม4
โอ้โหแล้วเจาะทะลุมาตรงกลางเนี่ยบางลำเจียก
ให้มา
มองเห็นตรงนี้บ่อยเหลือเกินครับจุดตรงนี้ที่เพชรเกษม4เนี่ยโหจริงๆครับเจาะทะลุขึ้นมาบ้างครับโอ้โหนี่ดาวรุ่งเลยครับ
โอ้โห
จังหวะจับบอลลูกนี้เล่นต่อไม่ได้เท่านั้นเองครับ
โอ้โหนี่ต้องบอกว่า ส่วนสูงเนี่ยโอ้โหถ้าเป็นมวยต้องบอกว่าต่อน้ำหนักให้เลย ไซส์นี่ห่างกันเยอะครับไปเทียบกับบอลเนี่ยอาจจะค่อนข้างไม่ห่างมากแต่ว่าถ้าเทียบคนอื่นนี่ห่างเยอะเลยครับ จังหวะนี้จะหลบโอ้ยฟาวอีกครับแต่นอกกรอบเขตโทษครับลูกนี้นี่ครับ
ยังให้นอกกรอบเขตโทษครับเนี่ยน่าจะพ้นเส้นเลยแหละครับ
โอ้โห
ขยับไปนิดนึงนี่น่าจะจุดโทษครับ
โอ้โหนี่ไปเกี่ยวลูกนี้ ไม่รู้ว่าคิดผิดหรือคิดถูกครับ
โอ้โหแล้วได้ดูระยะครับผู้รักษาประตูนี้ต้องเทพตั้งกำแพงมา3คนครับ โอ้3คนนี่มันน้อยไปหรือเปล่าครับ เรือไม้คนครับเป็น4คนครับ เลือกเจ้าตัวเล็กมาด้วยครับ
โอ้โหหน่อยครับยิงไม่ตรงกรอบโอ้กัดนี่ไหลมาเลยครับ จังหวะนี้มีลูกสูตรครับถ้ายิงอัดเข้าไปดื้อๆเนี่ยอาจจะไม่ผ่านกำแพงครับ ถึงยาวมาโอ้เก็บไม่ได้ครับหนึ่ง แล้วก็รับเข้าซองครับแต่เล่นสั้นทันทีครับบางลำเจียก ครึ่งหลังนี่เปลี่ยนเอาโกยลงมาอีกคนครับ บอลจ่ายทะลุมาสวยครับชิงแล้วลูกนี้ยิงแม่ไม่ผ่านครับ
จังหวะแรกเนี่ยรับไม่อยู่ครับแต่ยังตามมาเก็บจังหวะ2ได้ครับ โอ้โหแล้วตอนนี้เหมือนจะวันเวเลยครับบาลานเจียขึ้นมาอีกแล้วครับ บอลแต่หลบลูกนี้เอายังเล่นได้ครับบางนี่แล้วหุ่นค่อนข้างใกล้เคียงกันครับทีนี้ เจอหุ่นลักษณะนี้ใกล้เคียงครับ แต่ต้องบอกว่าประสบการณ์นี่บอลนี้เกินเด็กจริงๆครับตอนนี้ กัดแตะเข้าขวายังแตะลุยไปอีกลูกนี้แล้วสุดริมเส้นตบจากเข้าไปตรงกลาง ถึงบอลครับแต่โอ้โห เสียบมุมเลยครับ
โอ้นี้ตั้งใจเลยครับแม่ไม่ต้องแรงครับขอทิศทางอย่างเดียวครับโอ้แล้วสมบูรณ์แบบเลยครับบอล โอ้จังหวะตั้งใจบรรจงแปเข้าไปครับลูกนี้โอ้เสียบมุมดิบเลยครับผู้สับตูได้แต่มองครับ
ส่วนพรีเมียร์ลีกเนี่ยตอนนี้จบครึ่งเวลาแรกเรียบร้อยแล้วยังเสมอกันอยู่1-1ครับยังต้องไปลุ้นกันอีกทีครึ่งเวลาหลังครับแมนยูครับ
แมนอยู่ที่ว่าแน่ๆตอนนี้เริ่มไม่แน่แล้วครับ ก็ บอลตรงๆมีลงข้างในอะไรเกิดขึ้นได้ครับ
ตอนนี้ ข่าวดีของแฟนๆแมนยูเนี่ยก็คืออาจจะได้อันเคลดิมาเรียครับ
ใช่ครับจะมาเลียที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับ
<laughs> กำลังจะมาสวมหมายเลข7แล้วครับ
โอ้โหนี่
โอ้สมหมายเลขตำนานเลยครับ
ใช่ครับตำจนแหลกกันหมดแล้วครับตำนาน
เดี๋ยวต้องบอกว่าทีนี้หนักแล้วครับแค่เสื้อก็หนักหลังแล้วครับ แต่ความหวังของทั้งทีมเลยครับตอนนี้มาพร้อมค่าตัวที่มหาศาลจริงๆครับแมนยูนี่จะทุ่มหรือเปล่าไม่รู้ครับตอนนี้เรอัลมาดริดเนี่ยเรียกมาถึง75 ล้านปอนด์เลยครับ
แล้วตอนนี้ฝนเริ่มจะลงเม็ดเบาๆแล้วครับ เอา แล้วก็แม่จะให้มันแข่งจบกันก่อนก็ไม่ได้ครับแม่ดูว่าตอนนี้ฝนเริ่มจะมาแล้วครับ
ใช่ครับคู่นี้ อาจจะเปียกปอนก่อน กลับบ้านด้วยครับ
กลับบ้าน แม่โอ้กลับบ้านก่อนก็ไม่ได้ แล้วก็ไม่ตกมาทั้งไอ้นี่นะแล้วก็จะมาตกตรงนี้
ตั้งเตะเล่นสั้นทันทีครับหน่อย ให้มาสวยครับ1-2มาหน่อยลูกนี้ทางขวามีว่าอยู่ แบงค์ อ้าวแล้วตอนนี้ไม่ได้ครับโอ้โหแล้วเจ็บหรือเปล่าครับเพื่อนเจ็บอยู่ก็ต้องเตะทิ้งครับโอ้โห จังหวะหน่อยจะบังบอลเนี่ยไปลื่นครับพอไปลื่นเนี่ยมา ข้างหลังนี่ตามมาโอ้โหพยายามจะแย่งที่บอลนี่กลายเป็นไปอัดเข้ามาลูกนี้ไม่ฟาวครับโอ้โห โดนเข้าไปเต็มๆครับหน่อย
ซันเดอร์แลนด์นี่แม่งทีมเวิร์กจริงนะ โอ้โห
แล้วแม่งมันจะเอาไอ้นี่ได้บอลลินี่ มันอยากได้มาก
โอ้ยแม่งขายจากรถเบลให้ซันเดอร์แลนด์เอง รถเบลโม
โอ้ รถเร็วนี่
รถเบลบอกไม่น่าล่ะกูอยู่แบซิน ไม่ได้ลงอีกไอ้เหี้ย
เออ
เอาทำเหี้ยอะไรไม่รู้
แม่งดาวรุ่งแบบไอ้นี่เลยนะตอนนั้นอ่ะคือแม่งกำลังแบบ
แม่งดีๆเลย
มาเลยอ่ะ
แม่งเอาไปดอง
แต่คือเหมือนมันยังงงตำแหน่งมันอยู่
มันไปมันก็เปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้วใครจะไปเปลี่ยนยาย่าตูเล่ได้วะ
ไม่คือถ้าตามตำแหน่งจริงมันเล่นอะไรมิดฟิลด์ตัวรับเหรอพี่ ผมเห็นเมื่อกี้แม่งก็ไปอะไรก็ไม่รู้
ตัวลุก ตัวมันต้องเล่นลุก
มันเล่นได้หลายตำแหน่งเกิน
มันต้องเล่นเหมือนไอตัวของไอเอเวอร์ตันเนี่ยชื่ออะไรนะ ที่ดาวรุ่งที่บอกว่าเจอหลาดเนี่ยเอเวอร์ตันเหมือนกัน รอสบาร์คลีย์
บาร์นี่แม่งเร็วพี่ วิ่งเร็วคล่อง
บาร์คลีย์แม่งคล้ายๆจริงนะ แม่งคล้ายจริงจังหวะยิงจังหวะอะไรเนี่ยแม่งคล้ายอะไร
แม่งไปกับบอลดีจริง
ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับหน่อยชิปลูกนี้จะให้กัน ไปย้อนหลังเพื่อนครับ
ฝนนี่ลงเม็ดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ อีก10 นาทีครับแม่หวังว่าคงไม่ตกหนักกว่านี้ครับ
ดักสบายเลยครับบางลำเจียกบอล
ขอผ้า
พรีเมียร์ลีกวันนี้เตะไปหลายคู่ครับที่จบไปแล้วเนี่ยสเปอร์วันนี้นี่ถล่มเลยครับแม่สตาร์ทดีจริงๆครับสเปอร์นี่เป็นทีมที่เล่นค่อนข้างดุดันเหมือนกันครับ
ขอผ้า
ดูว่าฝืนตัวแล้วยังเล่นต่อไหมครับนานาบานเจ็บมากัด ตัวต่อตัวโยกออกมาด้านขวาลูกนี้สุดริมเส้นไม่ตบว่าลูกนี้ล็อกไว้หนึ่งทีเอาแล้วเสียบอลเองเลยครับ จ่ายขนาดขึ้นมาลูกนี้ถึงหนึ่งไม่ดีครับ งงจริง
1-2โอ้เพื่อนไม่ไปตรงนั้นครับ แล้วให้หนึ่งมานี่เล่นยากเลยบอลมันมาสูงครับ
ฝนตกงงไปเลย ตั้งท่าจะตกมาตั้งแต่1 ทุ่มแล้วเลยพูดโมนะ
ไม่แล้วมันตกตั้งนานก็ตกไปเลยไงนี่ไม่ได้ตกสักทีแล้วก็จะมาตกตอนเนี้ย
บอล 1-2 กลับมาบอลอีกทีหนึ่งให้ทางซ้ายสปีดขึ้นมาหน่อย ยังทันครับ ย้อนกลับมาบอลยิงปั่นซ้ายโอ้โห ลูกนี้ไม่โดนไข่ครับออกไปเยอะเลยครับ
นั่นเดี๋ยวพี่ก็ไม่เข้าใจว่ะทำไมแมนยู มันก็รู้อยู่มันเล่นดีเหรอวะแอชลีย์ยังเนี่ยแอชลีย์ยังเฟเชอร์
ไปดูมันไอ้นี่เนี่ยตอนอุ่นเครื่องอ่ะ โอ้โหแม่งพวกนี้แม่งฟอร์มเทพ
ทำไมอ่ะไม่เข้าใจว่ะทำไมยังฝืนใช้อยู่อีกวะ
แม่งก็ชุดเดิม
เปิดโอ้โหแล้วมาเสาแรกไม่โดนครับจังหวะโฉบมา กัด พามาเองครับกัด ให้โอ้โหทางซ้ายให้ลึกไปเยอะครับ โอ้โห พอบอกมาให้สัญญาณผู้ตัดสินว่าเปลี่ยนตัวเนี่ยคือ เพชรเกษมจิตนี่ไม่ต้องมองเลยเพราะว่าไม่มีตัวเปลี่ยนวันนี้น่าเห็นใจจริงๆเจอกับบางลำเจียนี่ต้องบอกว่าศักยภาพทีมอาจจะเป็นรองอยู่แล้วด้วยแต่ว่าถ้ามีตัวเปลี่ยนซะหน่อยบางทีมันก็อาจจะแก้เกมหรือว่าไปเรียกว่าผัดกันออกไปพักได้ครับแต่เจอเกมแบบนี้เนี่ยโอ้โหเป็นบางลำเจียครับ ไปออกไปพักแทนครับแล้วลงมาบู๊ใหม่ครับ เนี่ยพอเก็บได้แต่ละจังหวะดูครับเรี่ยวแรงพละกำลังเนี่ยตอนนี้อาจจะเป็นรองแล้วครับทางด้านเพชรเกษม4ดูครับ แบงค์อัน บอลโอ้ต่อก้นไปสวยแล้วโกย ล็อกเข้าในมาแล้วมีซ้อนสองเตะอาจออกหลังไปเลยครับ โกคิกครับ เคาะสั้นออกมาทางขวา คลิปข้ามฟากเลยเพชรเกษม4โอ้จับออกไปเองครับ เก๋ ว่างเลยครับบอล โอ้ยิงไปโดนอันออกอีกครับ ถึงไม่ติดเพื่อนนี่ก็อาจจะไม่แน่ว่าจะไม่เข้าด้วยเพราะว่าวิถีบอลเนี่ยมันค่อนข้างจะ เลยว่าอาจจะไม่ค่อยตรงกรอบเท่าไหร่ครับ คลิปมาตรงกลางสวยพจน์ ให้ทางซ้ายออกมาหนึ่ง แบงค์เก๋ ให้แล้วไปครับบอลโอ้เก๋จับไม่ดีครับ
เหยียบเหยียบ
ตั้งเตะทิ้งยาวเลยข้างหน้าครับโอ้โหลูกนี้ก็ยังโหม่งไม่ได้ครับ วันนี้นอกจากประตูแรกที่ได้ตั้งแต่ประตูขึ้นนำตอนช่วงต้นเกมไปเนี่ย เพชรเกษม4ต้องบอกว่าโอ้โหหลังจากนั้นนี่เกมนี่คนละเรื่องเลยครับ ก็เล่นค่อนข้างยากครับวันนี้มีแค่7คนจริงๆครับโอ้โหดูครับลำบากจริง นาย ทางเปล่ามาทางขวาแบงค์ ปั่นซ้ายก้อยมาทางซ้ายสวยครับโกย ชิปมาไม่ดีเอ้าจับไม่ดีเหมือนกันครับเพชรเกษม4แบงค์ บอล โอ้โหลูกนี้ไม่ต้องสืบเลยครับ โอ้โหนี่ลูกนี้ต้องบอกว่าแม่ง3คนครับ แบงค์บอลแล้วก็มาจบที่เก๋เราจับแล้วยิงง่ายๆเลยครับ
แล้วทำไมคุมอย่างนี้ คุมให้มันมีรูให้น้ำหยดเข้าไปช็อต
ยิงไกลแล้วไม่ตรงกรอบโอ้โห5 นาทีสุดท้ายกัดฟันเล่นอีกนิดนึงครับโอ้ตอนนี้เพชรเกษม4เรี่ยวแรงเริ่มจะป้อป้าแล้วครับผิดกับทางด้านบางเฉียดที่มีตัวเปลี่ยนหลายคนครับโอ้โหต้องบอกอย่างนั้นครับ บางทีเนี่ยเสียเปรียบเลยครับการมีแค่7คนเนี่ยบางที เจอกับทีมที่เรียกว่ามาตรฐานค่อนข้างดีกว่าครับต้องบอกอย่างนั้นครับตามผลงานครับ แบงค์3คนยิงเองแล้วเรียบร้อยโอ้โหนี้ โอ้นี่ยิงเป็นเข้ายิงเป็นเข้าแล้วดูว่าบางเฉียด3คนแบงค์ลูกนี้ยัดเองเลยครับแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห ถือว่าเด็ดขาดครับ ล็อกกลับมา ให้แล้วไปต่อลูกนี้โอ้โหคุกคิกกันอยู่ ไปได้ครับบอล เปิดออกมาทางขวาว่างเลยครับเก๋ มาถ้าไปเปิดกลับมาลูกนี้ไม่ผ่านครับ ตุ้มย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับบอลจับบอลแรกไม่ดียังได้อยู่ไปทางเดิมครับบอล โอ้เก๋ไม่ถึงครับ ให้ทางขวามาถึงหรือเปล่าโอ้ปั๊มที่บอลครับลูกนี้ไม่ฟาวครับ ดักกลับมาได้ พด หนึ่ง เปิดยัดโอ้โหไปคนละช่องซะอีกครับมา โอ้พลิกเล่นสั้นครับบางเจียก มาเองครับโกย อ้าวสองคนไปแย่งกันเองครับโอ้โห ดูครับ อ๋อสั้นๆครับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ เอ็กทางขวา โอ้โหไปได้ครับดูว่าผ่านบอลมา จังหวะสองไม่ออกอีกครับปาเจียกมาแล้วครับ บอล ให้มาอ่านแล้วเก๋ยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่วางเท้าเน้นเลยครับลูกนี้ตรงกรอบไว้ก่อนครับเราเรียบร้อยครับ โอ้โหดูแล้วมา ใจเย็นครับแล้วก็ค่อนข้างนิ่งทีเดียวครับจังหวะไหลกลับมาเน่งๆเลยครับ โอ้วันนี้น่าเห็นใจนะหน้าเพชรเกษมสี่ครับ โอ้โหเรียกว่าวิ่งแล้วครับไม่ใช่ไม่วิ่งครับแต่ว่า บางทีตัวเปลี่ยนไม่มีครับผิดกับบางเฉียบมีตัวเปลี่ยนแล้วไปพักกลับมานี่สดกว่าครับ จังหวะวิ่งเข้าหาบอลนี่ก็อาจจะทำได้ดีกว่าครับมงสะบัดลูกนี้ เข้าซองเล่นเร็วครับบอล ซ้ายมีขวามีครับให้ตรงกลางมาเก๋ ขวาสุดแบงค์เปิดยัดมาลูกนี้ไม่ผ่านครับ ชี้มามีแบงค์ โอ้โห ดูครับแม่พักแล้วตวัดยิงหักข้อลูกนี้ไม่เหลือครับ นาทีสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับ นี่ครับทางด้านเพชรเกษมสี่ก็พยายามให้กำลังใจเพื่อนครับ อ่านข้ามฝ้าออกมาโกย โอ้โหเก๋ลูกนี้ บอลไปนู่นเลยครับเอาบอลสำรองยิงหรือเปล่าครับเล่นไปก่อนครับ
What happens in Vegas stays in Vegas.
ปั่นโค้งลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านมือครับแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมกลางสนามก่อนครับ โอ้จบจนได้ครับเกมนี้หนักจริงๆสำหรับเพชรเกษมสี่ เจอผู้เล่นทั้งสองทีมเลยครับ ดูครับโกยนี่ยังฟ้องไม่จบครับ <laughs> ยังไงต้องขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งบางเจียกแล้วก็ทางด้านเพชรเกษมสี่ด้วยครับวันนี้ก็สู้